You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Onslaught. Double kill. Dominate. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. Destroy the tower. Knock 'em all down. Dominating. Keep 'em coming. An enemy has been defeated.
เปิดมาบวกแล้วครับ ยอนจ๋าแตกไปหนึ่งตัวซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนว่าไงซูเปอร์แมนโอ้โหป่ามันมาแปะแปะ ไปครับไปครับว่าไงครับอ้อยอ้อย อ้อยแปะเรียบร้อยครับลาดไปได้ เอาอีกดอกหนึ่ง ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับ Violet นะก็ ตัวนี้น่าจะเป็นคลิป ก็เคยอัดมาแล้วแหละ ไวโอ ก็วันนี้เอามาเล่นเฉยๆนะ ตอนนี้ทีมเราก็ได้เปรียบอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะสกอร์ 2-0 ผมก็ได้ kill ไป1ตัว แล้วก็ assist อีก1ตัวนะ ดีนะเราได้แบบ เราได้ในส่วนของวิทเนะไม่ใช่ในส่วนของยอดนะ เราได้ buff ฟรีเลยนะ ผมชอบมากเลยเวลาแบบ ไวโอเลตมีบูเนี่ย โอ้ทีมผม เกมนี้ทีมผมเอาเรื่องแล้วเนี่ย 3-0 แล้ว ปักเข้าไปแรงนะจ๊ะ <laughs> ชมหน่อย ไม่เป็นไรนะ 4-1 ปักปัก แต่ ก็ต้องคิดไว้พิจารณาไว้นะครับว่าช่วง late game เขา carry 2ตัวนะก็ พยายาม save หน่อยดีกว่านะ เราอาจจะได้เปรียบในช่วงต้นเกมนะ ด้วยฮีโร่เราอะครับมันมีในส่วนของทาชิ มีในส่วนของ ตูเลนแล้วก็อารัมเนอะซึ่งตัวพวกนี้ มันดีในช่วงต้นเกมอย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะ ส่วนฮีโร่เขาอะไอริผมมองว่ามันเป็นตัว late game แล้วก็ไหนจะ carry 2ตัว ก็ยิ่ง late ดีครับ เพราะฉะนั้นต้นเกมเราพยายามจะแบบ พยายามแบบทำไม่ได้นะถ้าทำไม่ได้ก็แย่ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันไปละไปละ ถือว่าผมคิดถูกนะที่ไม่เอามังกรเล็กต่อนะครับ <laughs> อาจตายได้นะในจังหวะกะกี้นี้นะ เกมนี้ตัวผมจริงอยู่นะครับ ที่เขาอาจจะแบบไม่ได้มีแบบ assassin แบบมาล้วงผมเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็มีในส่วนของไอริกับซูเปอร์แมนนะที่2ตัวนะ key หลักที่เราต้องแบบระวังตัวเป็นพิเศษนะครับก็ถามว่าเล่นง่ายไหมก็ไม่ได้ง่ายนะ ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยาก ปักปักปุ้มแตกครับ ปัก ปักปักแตกครับ น่าจะแตกแล้วโอ้ย ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ตุ่มตุ่มตุ่ม ซูเปอร์แมนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับในช่วงเวลานี้นะ ไม่หรอกผมว่ามันตัวมันเก่งอยู่แล้วอะแต่อาจจะแบบต้องอาศัยแบบ ทักษะนิดนึงนะ ผมช่วยอยู่ห่างๆนะผมกลัวตายเหมือนกันนะก็ขอโทษนะแตกไปเถอะ มาครับมาครับแตกสิ ยอนจ๋าขอสักทีดิขอสักทีแรงนะแรงนะมาดิวัดไปเลยวัดไปเลย triple kill ในจังหวะกะเกียอาจจะดูแบบผมว่าแบบ ไม่ช่วยป่าอะไรแบบนี้เนาะแต่ผมกลัวตายจริงๆนะคือถ้ากะเกียนะจังหวะกะเกียนะถ้าผมเข้าไปช่วยป่าตั้งแต่แรกอะ จริงอยู่นะครับว่ามีโอกาสที่ป่าอาจจะไม่ตายนะแต่ผมเองก็อาจจะไม่ได้คิวขนาดนี้แล้วก็อาจจะตายได้ผมเลือกที่จะ save ตัวเองก่อนนะ <laughs> ซึ่งเป็นกะเกียนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะเพราะว่าผมได้ kill ถึง3ตัวเลยนะครับ ปักปัก เดี๋ยว อย่าให้พี่เลดนะไวโอนี่แบบโห แรงมากนะครับไวโอเนาะ ปัก โอ้ยออยไปแล้ว ตุ้ม ตุ้มตุ้ม แตกตี ป้อมบนนะ ว่าไงว่าไงเอาไหมเอาต่อไหมเอาต่อไหมล่ะเอาต่อไหมล่ะ ทาชิกับซูเปอร์แมนผมถือว่าเป็นตัวที่น่าแบน ตัวนะครับคือสำหรับผมอะถ้าให้แบนซาต้า แบนซุปแบนทาชิ ผมคิดว่านะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะซาต้านี่คืออันดับสุดท้ายเลยที่ผมคิดจะแบนนะ คือผมว่าซาต้ามันไม่ได้แบบขนาดนั้นนะ อีกอย่างนะครับตัวแก้ทางมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะแต่ถ้าเทียบกับแบบซูเปอร์แมนแบบทาชิอย่างเงี้ยผมว่ามัน ปวดหัวกว่านะเอาจริงๆนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันก็อยู่ที่แบบบางคนอาจจะชอบหรือว่าบางคนอาจจะ รับมือกับฮีโร่ตัวนี้ได้ดีกว่าฮีโร่อีกตัวหนึ่ง ก็อาจจะเลือกแบนในส่วนของ ซาต้านะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ ไปทันไหมเนี่ย ขอสักดอกเถอะ ขอสักดอกเถอะ ไปแล้วครับ เตะเตะ ปุ้ม เริ่มแรงแล้วนะ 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 รอพี่ก่อน รอพี่ก่อน แสบแน่พูดเลย ปักปัก เริ่มแรงแล้วนะ โอ้ย คือ โอ้ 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 อย่า อย่า อย่านะซุป อย่า โอ้โห โอ้โห เจอดักแตกครับ ถ้าผมไม่เจอวิทดักตะกี้นี้ผมน่าจะรอดนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้ย ป่า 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 ป่าหิวจัดเลย เขาแครี่2นะครับ ว่าควรจะระวังนะ มาครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ ปุ้มไฟ แตก แตก แตกไปแล้ว ตอนนี้สกอร์ผมก็ค่า7 แล้วก็ตาย1 แอสซิสต์3นะ ปักปักแรงแล้วนะจ๊ะ แรงแล้วนะจ๊ะ วิท แตกเถอะ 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 triple kill เขาตาย5ตัวเลยนะ จบได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย กาลีเกิด ผมว่าไม่น่าได้นะ ตัวเขากันบ้านดีมากเลยนะครับ กาลี โอ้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 อย่า อย่า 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 ไปเอาตัวอื่น ไปเอาตัวอื่น เออ ตี ตี นั่นแหละ <laughs> โอ้ย เกือบตายแล้วน่ะ คือถ้ากะกี้กาลีไม่เกิด เรามีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะจบได้นะ แต่กาลีเขาเกิดก่อนนะ ก็ต้องรอเวฟต่อไปแล้วกันครับ น่าจะปล่อยล่างนะ ผมไม่รู้ว่าเขาปล่อยไหนนะ ผมไม่ได้ ดูดิ ดอกก็3,400อ่ะ <laughs> แรงนะ กะเกียยิงธรรมดา 3,400อ่ะ ปัก ปัก ปุ้ม แตกเถอะ มาครับ แรงนะ คือแรงมากเลยดูดิ แรงมากเลยอะ มาดิ มาดิ อยู่แล้ว อยู่กลางวงแล้ว แล้วทำไมอ่ะ <laughs> ยิง2ดอกนี่คือแบบแสบอ่ะ <laughs> อยู่กลางวงแล้วทำไมอ่ะ เออ มาสิ ไม่โดน ไม่โดน อ๋อ ไอริ ไอริ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ขอให้พี่ได้ยิง แสบ แสบไหม แสบไหม เอาป้อมก่อนนะครับ ค่อยๆนะ ไม่ต้องรีบอะไรมาก ค่อยๆเจาะเข้าไปเรื่อยๆ บีบเข้าไปเรื่อยๆ โอ้โห กาลีนี่แรงเกิน เอาไอลิ ไอลิ ตักปัก มาสิครับ มาสิครับ ปักปัก ซอยครับ ซอยฟรีครับ ซอยฟรีครับ ดอกก็3,100อ่ะ ใครมันจะไปสู้ มาสิครับ มาสิครับ โอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ อันนี้จังหวะไม่ดีนะ อันนี้ผมพลาดเอง ปัก ขอ3ทางแล้วกัน อย่างน้อย ตีครับ ตีบ้านครับ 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 ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับ Violet นะ เป็น carry ที่ผมเรียกว่าเป็น carry เก่งแบบ เล่นได้ทุก patch เล่นได้แบบทุก season ทุกปี เวสุดๆอะตัวเนี้ย ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย